การนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ข้าพเจ้า นายปรัชญากร อินทร์วัน ตำแหน่งครู โรงเรียนกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร
ข้าพเจ้า ได้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้มุ่งมั่นในการพัฒนาลูกศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดี คนเก่ง สามารถเรียนรู้ได้อย่างยั่งยืน โดยข้าพเจ้าได้ครองตน ครองคน ครองงาน ให้เป็นแบบอย่างแก่นักเรียน และส่งเสริมนักเรียนให้เรียนรู้ได้อย่างยั่งยืนและตลอดชีวิต สามารถมีงานทำมีอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง การส่งเสริมนักเรียนที่กล่าวมาข้างต้นทำให้ข้าพเจ้านั้นได้รับรางวัลดังนี้คือ
รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ชนะเลิศ เหรียญทอง การแข่งขันประกวดธูปเทียนแพ เนื่องในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลผลงานการเผยแพร่นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ OBEC Fair Share and Learn แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรียนดีมีความสุข ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลการประเมินคุณภาพนวัตกรรมในระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร
ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าจะขอแนะนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนดังนี้คือ
ที่มาความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาทักษะอาชีพให้เกิดรายได้มีงานทำให้แก่นักเรียน จากการสานผลิตภัณฑ์จากหวาย ด้วยสาเหตุที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งภูมิปัญญาชาวบ้านในการผลิตหวาย ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์จากหวาย ตะกร้าหวาย โคมไฟหวาย เป็นต้น จึงเป็นการนำภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชน มาพัฒนาให้แก่นักเรียน การสานตะกร้าหวายนับเป็นภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว มาสร้างสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ ใช้สอยในชีวิตประจำวัน และยังสร้างความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อสร้างนวัตกรรมรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning ในรายวิชาการงานอาชีพ 2. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพให้น่าสนใจมากขึ้น 3. เพื่อพัฒนาทักษะการสานผลิตภัณฑ์จากหวายให้แก่นักเรียน สร้างอาชีพ มีรายได้ มีงานทำให้แก่นักเรียน กระบวนการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม 1. กำหนดเป้าหมาย 2. สำรวจความต้องการในท้องถิ่น 3. ศึกษาข้อมูลที่ใช้ประกอบการทำงาน 4. การทดสอบชิ้นงานและผลิตภัณฑ์ 5. การปรับปรุงชิ้นงานและผลิตภัณฑ์ 6. การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย 7. การสรุปและประเมินผลการทำงาน 8. ปรับปรุงและต่อยอดนวัตกรรมให้เกิดความหลากหลายต่อยอดเป็นอาชีพให้แก่ตนเองได้ 9. เผยแพร่นวัตกรรมและความรู้ที่ได้รับจากการปฏิบัติให้แก่ผู้ที่สนใจ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อสร้างนวัตกรรมรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning ในรายวิชาการงานอาชีพ 2. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพให้น่าสนใจมากขึ้น 3. เพื่อพัฒนาทักษะการสานผลิตภัณฑ์จากหวายให้แก่นักเรียน สร้างอาชีพ มีรายได้ มีงานทำให้แก่นักเรียน เมื่อนักเรียนได้สร้างผลงานจากการสานหวายได้แก่เก้าอี้หวายเฟอร์นิเจอร์หวายตะกร้าหวายและนำมาจำหน่ายที่ศูนย์การเรียนรู้และส่งเสริมอาชีพโรงเรียนกำแพงและตลาดนัดในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษรวมไปถึงร้านค้าออนไลน์ในโรงเรียนกำแพงได้รับการเยี่ยมชมจากคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงและหน่วยงานต้นสังกัดอยู่เสมอ การดำเนินการพัฒนาสร้างผลิตภัณฑ์สานหวายโดยใช้นวัตกรรมการพัฒนาทักษะอาชีพมีรายได้มีงานทำสานผลิตภัณฑ์จากหวายเพื่ออาชีพโดยใช้การสอนรูปแบบ Cooperative Learning PDSA Model ร่วมมือร่วมใจสู่เป้าหมายการเรียนรู้อย่างยั่งยืนโมเดลเป็นการบูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning โดยมีการจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. P การพึ่งพาเชิงบวก สมาชิกในกลุ่มต้องรับรู้ว่าตนเองจะต้องทำงานอย่างไรจะได้ความสำเร็จ เพราะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และแบ่งปันทรัพยากรซึ่งกันและกัน 2. I ความรับผิดชอบส่วนบุคคลและกลุ่ม สมาชิกทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำงาน และรับผิดชอบในผลลัพธ์ของตนเองและของกลุ่ม 3. P การปฏิสัมพันธ์ที่เสริมสร้างการเรียนรู้ สมาชิกในกลุ่มต้องสนับสนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การให้การแนะนำ 4. I การพัฒนาทักษะการสื่อสารและการทำงานร่วมกัน สมาชิกต้องพัฒนาทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหาและการทำงานร่วมกัน 5. G การประเมินผลและทบทวนการทำงานกลุ่ม กลุ่มต้องมีการทบทวนการทำงานของกลุ่มเพื่อปรับปรุงและพัฒนาต่อไป 6. T การใช้เทคโนโลยีในการศึกษา เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาการใช้งาน และผลกระทบของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันและสังคม โดยนำวงจร PDSA ใช้สำหรับการแก้ปัญหา ปรับปรุงกระบวนการผลิต หรือบริการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีกรอบ ครอบครัว ชุมชน โรงเรียน เป็นกรอบสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดความยั่งยืน ผลของการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนเกิดการเรียนรู้โดยอาศัยครอบครัวชุมชน โรงเรียน เป็นฐานสำคัญในการศึกษา มีทักษะอาชีพการสานหวาย สามารถนำไปสู่การมีรายได้ มีงานทำได้อย่างยั่งยืน ความสำเร็จจากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ เนื่องในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน
การพัฒนาการเรียนการสอนต้องเกิดจากการระเบิดออกมาจากข้างใน